ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะ จริงๆก็คือเป็นข่าวเก่าแล้วก็ เรามาวิเคราะห์ใหม่ละกัน ช่วงนี้ไม่มีข่าวของ TERRA เท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าดูเหมือนกันว่า ตัวของ LUNA หรือ TERRA เนี่ยนะครับ จะเข้าสู่แนวรับที่สำคัญหรือไม่ โอเคครับ วันนี้เราก็ขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ TERRA Classic นะครับ หรือ LUNA Classic ดอกประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วันนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วกัน และกระดาน อ่า Bitazza นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะ ตัวนี้ เค วาย ซี เนี่ยค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับ การโอนก็สะดวกสบายนะครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้นะครับ แล้วมันใช้ง่ายด้วยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึงคุณ อ่า มิโล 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 โคนะครับ สปาจิกนะ ผมก็ไม่รู้ภาษาของมอนเตเนโกรเหมือนกันนะครับ ตัวสะกดของเขาอะนะ ว่าเขาจะอ่านยังไงนะ ก็ขออ่านว่ามิโลโจนะครับ สปาจิกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากบูมเบิร์ก ซึ่งบูมเบิร์กเนี่ยเขาก็ บอกนะครับว่าคนนี้เป็นแฟนตัวยงของ TERRA นะครับ ตั้งแต่ก่อนการล่มสลายแล้ว ตั้งแต่ TERRA เนี่ยเปิดตัวใหม่ๆนะครับ คนนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีของมอนเตเนโกรนะครับ เราก็ หัวข้อที่ใช้ในการพาดพิงตั้งใจจะบอกว่าที่โดคอนเนี่ยไม่ส่งออกไปที่ฝั่งของอเมริกาเนี่ยหรือเกาหลีใต้สักทีเนี่ยเป็นเพราะว่า คุณ มิโลโคสปาจิกนะครับ ผมขอเรียกสปาจิกแล้วกันเนาะสะกดยากมากเลยนะครับสปาจิกคนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นคนเล่นการเมืองแล้วกันอยู่ข้างในนะครับ รวมถึงช่วยอำนวยความสะดวกให้กับโดคอน แต่ว่าทางบูมเบิร์กเนี่ยเขามองว่าเป็นคนอำนวยความสะดวกให้กับโดคอนแล้วกันนะครับ ที่จะหนีคดี นะครับ จริงๆอ่ะมอนเตเนโกรเขาไม่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนอยู่แล้วนะครับ มันเป็นกฎที่ตายตัวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นมันก็ไม่น่าส่งนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ทางการเงินของ Terraform Labs นะครับ ที่โดนจับไป นะครับ ที่ร่วมกับโดคอนผมว่าเขากลับเองมากกว่า จริงๆอ่ะคือ อ่าติดคุกพาสปอร์ตในมอนเตเนโกรนะครับ มันก็ไม่น่าจะติดคุกถึงปีหรอกนะครับ มันก็พอถึงวาระเขาก็ปล่อยตัวแล้วเขาก็กลับนะครับที่เกาหลีใต้นะครับ ส่งดำเนินคดี อันนี้ก็จะเป็นฝัดอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ก็ย้ำนะครับว่า ถ้าข่าวนี้มาจริงอ่ะนะครับ ก็คือดีนะครับ หมายความว่าตามที่บูมเบิร์กเขากล่าวหา เพราะบูมเบิร์กอ่ะเป็น reference ที่พูดถึง Terraform Labs ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ สามสิบห้า เต็มร้อยนะครับ ที่จะเชื่อข่าวแบบพวกนี้ แต่ถ้าเกิดข่าวพวกนี้ออกมาจริงๆนะครับ ฉะนั้น นายกรัฐมนตรีหรือสปาจิกเนี่ย ก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับ Terra นะครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ย อ่า มันมีข้างหลังบ้านกันข้างในนะครับ ถ้าเกิดมีการส่งตัวโดคอนอะไรจริงๆเนี่ย เราก็มั่นใจนะครับว่า คนเนี้ย นะครับ สปาจิกเนี่ย เขาต้องมี การเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเขาตัดสินใจที่จะส่งโดคอน ไปใน ที่ต่างๆนะครับ ก็ ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดส่งตัวไปแล้วนะครับ ก็ เขาก็น่าจะรู้แหละนะครับ ว่าบั้นปลายของตัวของ USTC จะเป็นยังไงนะครับ กับตัวของ TERRA หรือ LUNA นะครับ ที่โดนดำเนินคดีอยู่นะ ฉะนั้น ส่วนตัวผมผมว่าประมาณนี้นะครับ คือถ้าส่งหรือไม่ส่ง แปลว่ามันมีข้างหลังกันแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเกิดข่าวออกมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าสปาจิกเนี่ย อ่าเป็นแฟนตัวยงของ TERRA เนี่ย โอ้อันเนี้ยนะครับ ผมไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่นะสำหรับตัวผมนะ คือ คือไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับเรื่องนี้นะครับ คือ คือผมเชื่อว่า ไอ้ background ต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็รู้อยู่แหละว่าเป็นการเมืองแต่ก็ไม่รู้ว่า อ่ามอนเตเนโกรเนี่ยเขาจะช่วยโดคอนมากขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดข่าวมาอย่างนี้ก็ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดโดนอินเตอร์โพลส่งไปสักประเทศหนึ่งแปลว่า ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันนะครับ ในระยะยาว แต่ระยะสั้นอาจจะเกิดการ panic นะครับ อาจจะเป็นตัวของ USTC ก็ได้ นะครับ หรือตัวของ LUNA Classic ซึ่งตอนนี้ มันก็ยังไม่ได้แยกอะไรจาก USTC หรือ LUNA สองจุดศูนย์ อย่างสิ้นเชิงนะครับ เพียงแต่เป็นทฤษฎีว่า ตัวเนี้ย เป็นเป็นตัวสำหรับ อ่าเป็นตัวคดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าแนวโน้มจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้แหละนะครับว่าเรื่องนี้จะ ทิ้งนานขนาดไหนนะ ต่อมานะครับก็เป็นข้อมูลของ CoinShares นะครับ คราวนี้เขาขายสิทธิ์ เอฟ ที เอ็กซ์ มูลค่าประมาณ สองหมื่น อ่าโทษนะครับ ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์เพื่อทำกำไรนะครับ CoinShares เป็นบริษัทลงทุนเน้นสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับของยุโรปได้ขาย ได้ขายสิทธิ์เรียกร้องจากบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตที่ล้มละลาย เอฟ ที เอ็กซ์ ด้วยอัตราการ ฟื้นตัวสุทธิ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกาศในวันนี้วันจันทร์บริษัทได้รับเงินคืนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านปอนด์นะครับ จากการเรียกร้อง ยี่สิบหกจุดหก ล้านปอนด์ ซึ่งเงื่อนไขนะครับจากการปิดบัญชีตามธรรมเนียมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวของเหรียญ เอฟ ที ที เนี่ยถ้าข่าวมาอย่างเงี้ยคือดีมากๆนะครับ คือเริ่มได้รับเงินคืนกันแล้วนะครับ เพราะว่าตัว เอฟ ที ที เนี่ยจะฟื้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวของ TERRA นะครับ ฉะนั้นการฟื้นตัวอย่างมีกำไรนะครับ ก็เป็นการแก้ไขสถานการณ์ของ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งผลต่อดีผลส่งผลดีต่อ CoinShares นะครับ เป็นอย่างมาก ฉะนั้นเจน มาเรีย อ่า มอร์แกตินะครับ ซี อี โอ ของ CoinShares เขาก็กล่าวนะครับว่าอัตราการฟื้นตัวที่ยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์ถึงความขยันและความเชี่ยวชาญของทีมงานของเรานะครับ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ประโยชน์ต่อความสำเร็จนี้ให้รางวัลแก่ ผู้ถือหุ้นนะครับของเรา และเพื่อขับเคลื่อนการเติบโตและนวัตกรรมอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ฉะนั้น CoinShares ก็ไม่ได้ระบุบุคคลที่ หน่วยงานที่ขายเรียกร้อง เอฟ ที เอ็กซ์ ให้นะครับ บริษัท เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ ก้าวไปสู่คืนเงินเจ้าหนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ตัวของ อ่าเหรียญ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยราคา หลักเหรียญของ เอฟ ที เอ็กซ์ คือ เอฟ ที ที ราคาจะไปแน่นอนนะครับ ผมว่าไม่น่าจะเกินปลายปีนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดฟื้นจะฟื้นเท่าไหร่นะครับ เหรียญ เอฟ ที ที เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเคยไปถึง แปดสิบ กว่าดอลลาร์หรือ แปดสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ก็น่าจะฟื้นไปประมาณนั้นนะ เพราะว่า Bitcoin เนี่ย Market Cap ก็เท่ากับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละ นะครับ ฉะนั้นการฟื้นครั้งนี้เป็นการฟื้นที่สำคัญเลย นะครับ ถ้าเกิดคุณมีเงิน คุณก็ต้องรีบช้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวฟื้นได้ดีเสียดายนะ ที่ตัวนี้มันไม่มีฟิวเจอร์ นะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมหา หาแบบฐานต่ำๆแล้วเราก็ใส่ซัด long ขึ้นไปนะ แต่เสียดายว่ามันต้องซื้อ spot อย่างเดียวนะครับ ก็ กว่าจะเป็นฟิวเจอร์แล้วนะครับ ก็ ราคาคงไปแล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับสำหรับ USTC ด้วยที่จะเกิดการ repeg นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับ Alameda Research หรือเกี่ยวกับ แซม นะครับ ถ้าเกิด เอฟ ที ที ก็มีเงินนะครับ เขาก็จะเคลียร์พวก USTC กับตัวของ Luna Luna C นะครับ น่าจะเป็น USTC เป็นหลักนะครับ หรือ Luna Luna สองจุดศูนย์ เป็นหลักนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเหรียญ AirDrop ในการแจกนะครับ ทาง TERRA เขาก็ต้องแจกคืนให้กับเจ้าหนี้แหละ นะ ก็ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ หรือ เอฟ ที ที หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแซม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเจ้าหนี้ใหญ่ นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ สร้างปัญหาให้กับ TERRA ด้วย และอาจจะเป็นตัวที่ชงให้กับ TERRA เหมือนกัน โอเคครับ มาต่อเรื่องของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมท ดี เอ็ม ที ซี หรือ Diamond the Cat นะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะ แล้วก็อยู่ในเชนของ Solana นะครับ ถ้าเกิดสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคนซื้อไม่เป็น คนที่ซื้อเป็นเนี่ย ก็จะซื้อได้ใน Bird Eye กับ Raydium ใช้ อ่า ตัวของ Wallet นะครับ ในการ swap ก็ได้เจ้าไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้แล้วก็สะดวกที่สุดผมแนะนำ Bitget Wallet นะครับ อันนี้สะดวกสุดละนะครับ หรือจะใช้ Trust Wallet ก็ได้นะครับ ใคร ใครที่ใช้ Trust Wallet หรือ MetaMask MetaMask จะใช้ยากหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้ Bitget Wallet มากกว่า อ่ะนะครับ เรามาเรื่องของ XRP ด้วยกันนะครับ XRP หลายล้านออกจาก Binance นะครับ คลื่นโลกใหม่ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นวาฬที่ไม่เปิดเผยตัวตนนะ เขาเรียกว่าวาฬนิรนามย้าย XRP ขนาดใหญ่ สอง ก้อนนะครับ จากการแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Binance นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเม็ดเงินเนี่ยเท่าไหร่ประมาณ ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้าน XRP นะครับ เราก็แชร์ธุรกรรมว่า XRP เนี่ย มีขนาด สอง ธุรกรรมขนาดใหญ่นะครับ ประมาณ อ่า ยี่สิบหก ล้าน XRP แล้ว ยี่สิบแปด ล้าน XRP สุกถูกสร้างขึ้นจากการแลกเปลี่ยนของ Binance ไปยังที่อยู่ของบล็อกเชนที่ติดแท็กจากแหล่งข้อมูลดังกล่าวคือไม่ทราบนะครับ คือเป็น unknown wallet นะครับ ข้อมูลนี้ก็น่าจะมาจาก วาน Alert วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ โพสต์ใน X นั่นเองนะครับ จำนวนเงินเนี่ยประมาณ อ่า ยี่สิบ อ่า ประมาณ สิบสาม ล้าน USD นะครับ อันนี้เป็นเม็ดเงินของ ยี่สิบแปด ล้านนะ ส่วนก้อนแรกนะครับ ประเมินอยู่ที่ สิบสอง ล้านหรือ สิบสาม ล้านนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก้อนที่สองคือประมาณ ยี่สิบแปด ล้าน นะครับ ก็มีทั้งหมด สอง ก้อนนะครับ ถ้าผมพูด เม็ดเงินอันไหนสับไปก็ขอประทานอภัยด้วยละกันนะครับ แต่คร่าวๆนะครับ เคลื่อนไหวประมาณ ห้าสิบสี่จุดสี่ ล้าน XRP นะครับ ก็แจ้งเอาไว้ประมาณนี้ ยี่สิบหก กับ อ่า ยี่สิบแปด นะครับ ฉะนั้นประเมินที่ สิบ อันแรก ก้อนแรกคือ สิบสอง ล้าน ก้อนหลังคือ สิบสาม ล้าน นะครับ เนาะ ไอ้ส่วนที่ ยี่สิบแปด เนี่ย X ล้าน XRP ก็เท่ากับประมาณ สิบสาม ล้าน นะครับ ส่วน ยี่สิบหก เนี่ย น่าจะประมาณ สิบสอง ล้านหรือ สิบเอ็ด ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ อ่า ประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ XRP นะครับ ต่อไปก็เป็นตัวของ อ่า ที่ปรึกษา Ripple เรื่องของ ซี บี ดี ซี นะครับ เน้นคุณสมบัติสำคัญของ Digital Euro นะครับ หรือว่าธนาคารกลางของยุโรป อี ซี บี เพิ่งเผยแพร่รายงานปรับปรุงนะครับ มีรายละเอียดคืบหน้าของโครงการ Utility นะครับ หรือ Euro Digital นะครับ นับตั้งแต่ปี สองห้าหกหก แล้วนะครับ ในเดือนพฤศจิกาคือประมาณปีที่แล้ว เป้าหมายเพื่อสร้าง อ่า ออกจากผลลัพธ์นะครับ ก่อนหน้านี้ก็วางรากฐาน นะครับ ตั้งแต่ อ่าปี สองห้าหกหก ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วเขาก็ว่าจะวางระบบให้มันเสร็จสิ้นอ่ะในปี สองห้าหกแปด น่าจะปีหน้านะครับ จุดมุ่งเน้นเพื่อ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับ และการเลือกผู้จำหน่ายเพื่อพัฒนาแพลตฟอร์มและโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอย่างคุณแอนโทนีนะครับ อ่าเวลแฟร์เนี่ยที่ปรึกษาทางด้าน Ripple นะครับของ โดยเฉพาะทางคือ ซี บี ดี ซี โดยเฉพาะนะครับ พูดในงานเน้นย้ำถึงคุณสมบัติหลักเหล่านี้นะของดิจิตอลยูโรนะครับ ก็คือหมายความว่าดิจิตอลยูโรใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นการโพสต์จาก อ่าเวลแฟร์แอนโทนีนะครับ ก็มาจาก วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อมูลนี้มาจาก X นั่นเอง ไปนะครับ ก็เป็นเหรียญ NEO หรือ chain ของ NEO นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Ethereum ทางฝั่งของฮ่องกงแล้วก็จีนนะครับ ก็เขาจะมี เขาก็จะมีเหรียญหรือเครือข่ายของตัวเองแหละนะครับ ฉะนั้นผมก็ได้พูดในหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับ NEO นะครับ ก็จะมาอัปเดตข่าวตลอด เพราะว่าตัวนี้ อ่าฝั่ง จีนกับฮ่องกงเนี่ยน่าจะเป็นเหรียญใหญ่ในอนาคตนะครับ น่าจะขึ้นได้ประมาณ สองถึงสามร้อย ดอลเลยนะครับ หรืออาจจะประมาณพันดอลเลยถ้าเกิดบิตคอยน์ไปได้เยอะๆนะ ตัวนี้นะครับ NEO New Today นะมีเขาบอกว่ามีการอัปเดต NEO ได้ร่วมมือกับ Subquery นะครับ อันนี้ก็ ทำเรื่องของดัชนีข้อมูลโดยเฉพาะ และการกระจายอำนาจของเครือข่าย Solution อาร์ พี ซี นะครับ ที่ปัจจุบันพร้อมใช้สำหรับนักพัฒนาบน NeoX Testnet Subquery นะครับ ก็พยายามทำเรื่องของเว็บ สาม กับ DApp นั่นเองนะครับ ไปพร้อมกับการใช้งานแอปพลิเคชัน โดยนำเสนอเครื่องมือบูรณาการ นะครับ รวมถึง เอส ดี เค Open Source เอกสารประกอบ และช่องทางการสนับสนุนการพัฒนา บริการ Holding นะครับ และมีการจัดการบริการของ Subquery แบบ Pre ก็จะรองรับ NeoX ด้วยนะครับ แล้วก็ อีกข่าวด้วยกันนะครับ เนื่องจากทาง NEO ได้ร่วมมือกับ Phoenix นะครับ Phoenix เนี่ยเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างตามค่อนข้างเยอะนะครับ มีการซื้อขายที่กระดาน เมกโกโบ กับ กับอ่า กับ Binance นะครับ กระดานฝั่งของ ของอเมริกาจะไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็น AI ของฝั่งจีนนะครับ ก็เป็นการร่วมมือระหว่างตัวของ Tencent กับ Alibaba นะครับ ในการพัฒนาตรงนี้นะครับ ฉะนั้นระบบนิเวศของ Phoenix ก็ประกอบด้วยนะครับ องค์ประกอบหลัก สอง ส่วนได้แก่ Skynet นะครับ และ Phoenix นะครับ แอล แอล เอ็ม Skynet ก็เป็น layer คอมพิวเตอร์ที่ยืดหยุ่นสามารถจัด กับ ในการจัดหาและปรับขนาดนะครับ เครื่องมือ Workflow ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับใช้ให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และประมวลผล AI นะครับ จากนั้นตัวนี้เขาเรียกโดยทั่วไปว่า Phoenix นะครับ แอล แอล เอ็ม เป็นแพลตฟอร์มภาษาขนาดใหญ่ที่ปรับแต่งได้และสามารถประมวลผลได้ คล้ายคลึงกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ โดยใช้เรื่องของ AI ฉะนั้น Phoenix เนี่ยก็เป็น solution ตัวของ AI นะครับ แล้วเขาก็จะเอา AI เนี่ยไปพัฒนาความรู้ในหลาย ๆ ด้านนะ อย่างเช่น Metaverse นะครับ การวิจัยความรู้เกี่ยวกับเกม แล้วก็ Marketing นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับการบริการทางการเงินอย่างเช่น Internet of Things นะครับ แล้วก็ Edge Computing นะครับ แล้วก็เรื่องของการประมวลผลแบบ Cloud นะครับ พันธมิตรในอุตสาหกรรมบางรายของ Phoenix ได้ก่อตั้งขึ้นได้แก่ Binance Tencent นะครับ Tencent Cloud Alibaba Cloud และ Alchemy Pay นะครับ ฉะนั้น Alchemy Pay ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่จะทำเรื่องของ DeFi กับ เว็บ สาม โดยใช้เทคโนโลยีของ Phoenix นะครับ หรือ Phoenix ตัวนี้นะ ก็ลองเข้าไปตามกันนะครับ ซึ่ง Phoenix เนี่ยอุปทานก็ใกล้กับ USTC เลยนะครับ ถ้าเกิดจะซื้อไว้ก็ต้องซื้อประมาณหมื่นเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นแบบเอาชิวๆก็ประมาณสัก สี่พัน สี่พัน เหรียญก็ได้นะครับ ซื้อเอาไว้เถอะ ราคาก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไม่แพงนะตอนนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ เรามาในเรื่องของ Solana นะครับ ตอนนี้เขาพยายามพัฒนาเรื่องของ แซด เค Rollup นะครับ ก็ร่วมมือกับอ่า Helus นะครับ โดยใช้ Lightning Protocol นะครับอ่าโทษนะครับ Light Protocol ตัวนี้ แล้วก็อ่าเป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนของ Austin Federa นะครับ หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ของ Solana ได้ประกาศฟีเจอร์ตัวของ แซด เค Compression นะครับ การพัฒนาเชิงนวัตกรรมที่สัญญาว่าจะลดต้นทุนในการจัดเก็บพวกข้อมูลนะครับ อย่างเช่นบัญชีออนไลน์ ค่าใช้จ่ายสูงในการจัดเก็บบล็อกเชนนะครับ ก็คือค่าแก๊ส แล้วก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญนะ ต่อตัวเทคโนโลยีตัวนี้ ถ้าเกิด Solana มีการปรับนะครับ ให้เทคโนโลยีเนี่ยมันมีความรวดเร็วมากกว่าที่อื่นขึ้นแล้วถูกขึ้นปัญหาที่ต่อมาคือระบบมันจะแลกนะครับ แล้วมันจะมีปัญหานะครับ จากนั้น แซด เค Compression เนี่ยก็จะมาช่วยเพิ่มขนาดของตัวของบล็อกเชนนะครับ โดยใช้เรื่องของ Federal นะครับ ที่จะเข้ามาช่วยในการสร้าง อ่า แซด เค ตัวนี้นะครับ รายละเอียดลองไปหาเอานะครับ ฉะนั้นตัว แซด เค ก็คล้ายๆกับตัวของ แซด เค Rollup นั่นแหละนะครับ ถูกเร็วแล้วก็ จัดการข้อมูลได้เยอะขึ้นเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ได้ดีที่สุดนะครับมานะครับ เราก็จะมาข่าวในกลุ่มสุดท้ายด้วยกันนั่นก็คือ บี ที ซี นั่นแหละนะครับ บี ที ซี มีปัญหาอะไรช่วงนี้ลงเยอะนะ เราก็เหรียญ Altcoin ก็ลงเหมือนกัน แต่ว่าลงไม่เยอะนะครับ Altcoin เนี่ยโชคดีหน่อยมีข่าวเรื่องของ อ่า Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับ ที่จะ approve ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่จริงแล้วก็นะครับ ก็เชื่อว่า Altcoin อ่ะจะมีจังหวะที่ลงตาม บี ที ซี แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดจริงก็คือตลาดเนี่ยตั้งใจที่จะเอา Altcoin บางตัวเนี่ยหรือ Ethereum ขึ้นไปนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะเอาขึ้นไปหรอกนะครับ ยากครับ เขาถ้าเกิดจะเอาขึ้นไปเขาต้องเอา Bitcoin ขึ้นไปก่อน นะครับ ตัวของ Ethereum เดี๋ยวค่อยตามนะครับ ฉะนั้นจังจังหวะตอนนี้ ไม่น่าจะเล่นแบบนี้นะ อันนี้อันนี้คือ การวิเคราะห์ของผมนะ เอาอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าให้เข้าใจนะครับว่าที่ Altcoin มันไม่ลงเนี่ย เนื่องจาก Spot อี ที เอฟ นั่นแหละนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็คือลงแน่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ Bitcoin ก็อาจจะต้องลงไปก่อนนะครับ หรืออาจจะเล่นในรอบที่ หกหมื่นหกพัน นะครับ ถึงประมาณ ห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้านะครับ สามร้อย โดยประมาณนะครับ น่าจะลงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีการลงชุดใหญ่อีกรอบหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ชุดใหญ่เนี่ยก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ว่า มันก็ใกล้เวลาลงแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันเท่านั้นเดี๋ยวก็ลงแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราก็ให้เห็นภาพนะครับว่าช่วงนี้ Bitcoin มันมีการเทเนื่องจาก Mt. Gox นะครับ อันนี้ก็มาจาก Mt. Gox News เนื่องจาก Mt. Gox เนี่ยเริ่มคืนเงินมากกว่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บี ที ซี นะครับ ในเดือนกรกฎาคมให้กับลูกค้า นะครับ ที่โดนแฮ็กไปจากการขโมยในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ฉะนั้น ปัจจุบันการซื้อขาย Bitcoin ก็อยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า อ่า ตอนนี้มันมีลูกค้าบางกลุ่มเนี่ย น่าจะได้กำไรจาก บี ที ซี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะ ซื้อ บี ที ซี ตั้งแต่ สองพันสิบสี่ นี่โคตรถูกเลยนะ นะครับ เขาคงมีการคัดลอสออกไปบ้างนะครับ ก็ทำให้ตัวของ อ่า บี ที ซี อ่ะมีการปรับตัวลงนะครับ โดยเฉพาะช่วง ช่วงนี้ ทาง พวกของ อี ที เอฟ หรือกองทุนใหญ่ๆ อย่าง BlackRock นะครับ เขาก็เก็บ บี ที ซี ตลอด ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีของฝั่งของวาฬฝั่งนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดู กันต่อไปนะ ฉะนั้นมันก็จะมีอีกข่าวนะครับ เป็นข่าวของอาวะนะครับ อันนี้มาจาก บอร์ดไบรท์นะครับ เป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านเทคโนโลยีการเงิน กล่าวว่าบริษัทเนี่ยจัดการข้อตกลงการซื้อคืนที่เกี่ยวกับธนาคารขนาดใหญ่มูลค่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับ บนแพลตฟอร์ม ดี แอล อาร์ นะครับ ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นก็ทั้งหมดนะครับ เขาก็คิดแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มของบริษัทที่สามารถช่วยธนาคารประหยัดเงินได้มาก เพราะว่าเขาเน้นเรื่องของยุโรปโดยเฉพาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกอาวะโดยเฉพาะนะครับ ก็อันนี้เขาจะเรียกว่า tokenization นะครับ ก็จะมอบการคืนเงินหรือบริการอะไรพิเศษนะครับ เป็นโปรเจกต์ของอาวะ เดี๋ยวเราก็ดูด้วยกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นตัวตั้งตัวตีใหญ่จริงๆก็คือ Wall Street นะครับ เจ พี Morgan Goldman Sachs นะครับ ก็ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมาก แต่ว่ารู้ว่าในทางของยุโรปเนี่ยเขาเตรียมตัวแล้วนะครับ ที่จะ ที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ อาวะ นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ อาวะ ก็จะ back up พวกตัวใหญ่ๆตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นใครชอบโปรเจกต์ อาวะ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้นะ ตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับ มาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะ เป็นข่าวของ Lightning Network นะครับ หรือ Bitcoin Lightning Alliance นะครับ ก็มีการเร่งการยอมรับในการใช้โปรโตคอลสินทรัพย์ใหม่นะครับ อันนี้เป็นบริษัทนะครับ Lightning แอล เอ็น Fi นะครับ ตั้งใจที่จะเร่งการนำ Lightning Network ไปใช้ใน แอล เอ็น Alliance นะครับ ใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าของโปรโตคอลใหม่ เช่น Taproot Access นะครับ และ อ่า N O S นะครับ และจะมีการระดมพันธมิตรในอุตสาหกรรมมากขึ้นนะครับ เพื่อจะทำให้ Bitcoin เติบโตขึ้น ก็รอข่าวแบบนี้มาอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของ Lightning อ่า แซด เค Rollup Web สอง Modular อะไรอย่างเงี้ยที่จะมาใช้กับ Bitcoin เพราะว่าระบบ Lightning มันยังไม่ค่อยเสถียรนะครับ ล่าสุดก็ก็อ่าคนนักพัฒนาเนี่ยเขาก็พัฒนาโปรเจกต์มาได้ระดับหนึ่งเราทิ้งโปรเจกต์ไปละนะครับ ก็เตรียมว่าอ่าเวลาเหมาะสมเนี่ยเขาจะพัฒนาโปรเจกต์ได้อย่างเต็มที่พร้อมที่จะต้อนรับกระแสของ DeFi นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตัวของ Lightning แอล เอ็น Fi เนี่ยนะครับ ก็เป็นระบบนิเวศของ Lightning ค่อนข้างกระจายนะครับ มีมาตรฐานของโปรโตคอลทุกประเภทของ แอล เอ็น Alliance นะครับ เพื่อนำเสนอทุกคนและสร้างเปิดเผยเพียงพอสำหรับตระหนักถึงโครงการของ Bitcoin Lightning และ N O S นะครับ ที่อยู่เหนือมาตรฐานนะครับ แล้วก็ก้าวพัฒนาตัวของเว็บสามต่อไปนั่นเองนะครับ ข้อมูลเนี่ยจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าไม่น่าจะสำคัญอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว อ่าพอ Lightning อ่าข้อมูลมันค่อนข้างนิ่ง เดี๋ยวเรามันจะอัปเดตให้ฟังนะครับ โอเคครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Mission New Moon วี พี Luna Classic XRP และ บี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฝากหลักสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำไว้ด้วยละกันนะครับ ทั้งสภาพคล่องดีเหรียญเยอะนะครับ แล้วก็ ก็ เราสามารถเรียนได้ทั้ง ออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็วิดีโอคลิปนะครับ ก็เรียนก่อนรวยก่อนนะสำหรับหลักสูตรเหรียญต้นน้ำแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปแล้วสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า LUNA หรือ TERRA นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้